ผมใช้คำนี้แล้วกันว่า มนุษย์เราการที่จะมาเจอกัน
อืม
อ่ามีปฏิสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่กัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันก็จะต้องเป็นมีกรรมสัมพันธ์กันเนาะกรรมดี
อ่า
ค่ะ
กรรมไม่ดีก็ว่ากันไป เพราะนั้นมันต้องมีเรื่องราวที่สัมพันธ์กัน
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจได้
ค่ะ
แต่ว่าใด ๆก็ตามเนี่ยกรรมมันไม่สามารถส่งต่อให้กันได้
อือหือ
อ่า
ค่ะ
ผมทำไม่ดีแล้วผมสามารถส่งให้พี่หนุ่มมันก็คงไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นกรรมใครกรรมมัน แล้วก็กรรมมันไม่ตกต่อไปทางสายเลือด อันนี้ไม่ใช่
อือหือ
แต่ว่ามีกรรมสัมพันธ์กันเลยจำเป็นต้องมาเกิดมาเป็นลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อ่าอันนี้โอเค
อืม
ค่ะ
คราวนี้เรื่องการสาปแช่งเนี่ยเออเข้าใจนะมันเป็นเป็นเป็นเรื่องของความเชื่อ ในความเชื่อของแต่ละพื้นที่อะไรนี้ก็ว่าไป ซึ่งเราสามารถคิดไม่ดีกับใครสักคนหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ได้แปลก มนุษย์เราโกรธเกลียดเครียดแค้นใคร
อืม
รู้สึกอาฆาตใคร แล้วก็แบบสาปแช่งว่าขอให้ตระกูลนี้แบบผู้ชายมันแย่หมดนู่นนี่นั่น แต่กำลังของมันน่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ใครก็พูดพล่อยๆออกมาแล้วมันจะเกิดผล
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้หมดอ่ะโอ้ตายละต้องทำอะไรกันพอดี
อืม คนก็สาปแช่งกันหมดอืม
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าคือผมก็เลยไม่อยากจะให้ไม่อยากให้เชื่อ
อืม
อือหือ
ไม่อยากให้เชื่อเลย เออถามผมผมตอบแบบน่าเกลียดนิดนึงว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกรรมสัมพันธ์มากกว่า
อ
อืม
อืมเป็นกรรมสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่เออมันได้มาอยู่ตระกูลนี้แล้วมันก็มีเรื่องราวที่มันละไม้คล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ืม อ
อืม
พฤติกรรมของคืนเป็นอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่
ม
ครับ
ว่าการที่จะบอกว่าอุ้ยสาปแช่งตระกูลนี้เนี่ยมันมันยากอ่ะมันยากมากๆเลยคนที่สาปเป็นใครอ่ะแค่เป็นคนคนหนึ่งที่โกรธ
อ่า
โกรธมากๆไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองควรจะได้แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เกิดเป็นความเศร้าโศกเสียใจที่เป็นผลของมันใช่ไหมความโลภก่อนความโลภเป็นอาหารของความโกรธความโกรธเลยเป็นอาหารของความเศร้าโศกอันนี้คือคือหลักการของมันเนาะเพราะนั้น
อืม
อืม
พอมันเทิร์นมาเป็นความเศร้าโศกแล้วมันก็เกิดความเนี่ยก็มันเป็นอาหารแก่กันและกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็สาปแช่งให้คนนี้ไม่ดีขอให้ชีวิตนู่นซึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้
อืม
อื
ถ้าเราผมอยากให้เอ่อเข้าใจว่าอาจจะรู้สึกแบบเอ่อกังวลอะไรเงี้ยนะ
ม กังวลใจอ่า
อืมแต่ว่าอยากให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราถ้าเราศรัทธาที่ถูกเรามีปัญญาที่ถูกเราก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่กรรมจะส่งผลซึ่งกันและกันต่อเนื่องกัน
อื
อื
ไม่ใช่กรรม
ม
ม
ใครกรรมมันใครทำอะไรก็ควรจะได้ในแบบที่ตัวเองทำ
อย่างนั้นสามารถ apply ได้กับทุกคนที่นั่งฟังอยู่แล้วเชื่อว่ามีคนมาสาปแช่งนู่นนี่นั่นเนี่ยพูดได้เลยไหมคะว่าไม่ต้องเชื่อเลยไม่มี
เออ
ถ้าถามผมนะผมตอบตรงๆเลยว่าเรื่องการทำของใส่ก็ตามการสาปแช่งใดๆก็ตามเนี่ยถามว่ามันมีเรื่องมันมีเรื่องนี้ในโลกไหมมีต้องตอบมันมีแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อ๋อทำของใส่อ่ะนะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาคือมันมีคนแล้วก็มีศาสตร์ต่างๆใช่ไหมครับความเชื่อต่างๆมันมีอยู่แล้วแต่ว่าผลที่จะเกิดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะถ้ามัน
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราก็คงไม่ต้องเชื่อพระพุทธศาสนาแล้วเนาะ
อ่า
เราไม่จำเป็นต้องเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่ากรรมเป็นของของตนใช่ไหมครับใครทำอะไรมันก็จะส่งผลตามเหตุปัจจัยของมันก็ว่ากันไปแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราทำดีแล้วก็ยกความดีเนี่ยให้คนอื่นโดยที่คนอื่นไม่ต้องทำแล้วก็ได้เลยในขณะ
อืม
อืม
เดียวกันความชั่วร้ายก็เหมือนกันเราทำอะไรไม่ดีแล้วก็โยนไปให้คนอื่นแล้วก็รับไปเลยโดยที่เราไม่ต้องรับก็คงเป็นไปไม่ได้ อืมมันไม่ได้บุญกรรมมันไม่ได้ส่งต่อกันทาง ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ย